บ้านเฮาสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ วันศุกร์ที่ 19 มกราคม 2567 มื้อวันพุธลาวพัฒนาของเซียนเอ้ย ลาวพัฒนาสามตัวบนออก 226 ส่วนล่างก็ออก 12 ล่างก็ออก 12 ของเซียนกรุงเทพเข้าแต่เลขวิ่งเข้าแต่ 6 เด้อพี่น้อง บนนี่เข้าแต่ 6 บนนี่เข้าแต่เลขวิ่ง เข้าแต่ 6 พี่น้อง ส่วนล่างบ่เข้า เลขวิ่งก็บ่เข้า จับคู่ก็บ่เข้า ล่างมันออก 12 ล่างออก 12 เซียนกรุงเทพเข้าแต่เลขวิ่ง เอาเข้ามาตามกันต่อ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง วันศุกร์ 19 19 67 ลาวพัฒนา เซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ เซียนกรุงเทพ เซียน กทม. ส่วนรัฐบาลไทยของเพิ่นก็เข้า 79 เด้อพี่น้อง ของเซียนกรุงเทพ บนวิ่งรูด บน วิ่ง บนวิ่งรูด 2 บนวิ่งรูด 2 กับ 4 เลขวิ่งของเซียนกรุงเทพนี่สิบ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่มีตัวเน้น ส่วนจับคู่กะ ตัวเน้นก็คือ ส่วนตัวเน้น 20 21 40 41 สี่คู่นี้คือตัวเน้น สี่คู่นี้สิเป็นตัวเน้นตัวเด่น ส่วนตัวรอง ส่วนตัวรองนี่ก็คือ ตัวรองก็สิมี 30 31 อันนี้คือตัวรอง ตัวรองบนเด้อพี่น้อง อันนี้คือตัวรอง ส่วนล่าง วิ่ง วิ่งรูด ล่างวิ่งรูด 8 9 ล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 ส่วนจับคู่ล่าง 82 84 92 94 สี่คู่นี่สิเป็นตัวเน้น ส่วนตัวรอง 83 93 ตัวกันตัวรอง 83 93 อันนี้ตัวรอง เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันศุกร์ที่ 19 มกราคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพฯ บนวิ่ง 2 กับ 4 ส่วนตัวเน้นนี่ก็คือ 20 21 40 41 อันนี้ตัวเน้นตัวเด่นสี่คู่ ตัวรองก็คือ 30 31 อันนี้บน ส่วนล่างวิ่งรูด 8 กับ 9 ส่วนจับคู่นี่ตัวเน้นนี่ก็คือ 82 84 92 94 ตัวกันตัวรองก็คือ 83 93 พี่น้อง ตัวกันตัวรอง 83 93 อันนี้ล่าง เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ เอาขอบคุณเซียนกรุงเทพฯหลายๆครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่านได้ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มันๆ เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน วันศุกร์ที่ 19 นี่ 2 ทุ่มครึ่ง เอา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม